เอาน้ำ
แย่แล้ว พรุ่งนี้มีสอบ ยังไม่ได้อ่านหนังสือเลย ทำไงดี
มีของดีให้ดู
เฮ้ย นี่เฉลยนี่ ไปได้มาจากไหนเนี่ย
อ๋อ จะส่งให้ อย่าบอกใครล่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะป๊า
เป็นไงบ้างลูก วันนี้เรียนเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ แต่พรุ่งนี้ลูกสาวมีสอบ ไม่รู้จะอ่านทันไหม
ไม่เป็นไรลูก ไปอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า ทำตัวให้สบาย เดี๋ยวเรามากินข้าวพร้อมกัน พ่อเชื่อว่าถ้าลูกตั้งใจ ลูกสาวพ่อต้องทำได้
ใช่ ไม่มีทางลัด เราต้องสู้ เย้ จำแล้ว
สำหรับวิชาแรกของการสอบในวันนี้นะคะ เราจะสอบวิชาการป้องกันการทุจริตนะคะ
ใจเย็นๆ สูดหายใจลึกๆ เราก็ทำได้ แค่ค่อยๆ นึก เดี๋ยวก็คิดออกเอง
อ่ะ เด็กๆ ขา ขณะนี้เหลือเวลาอีก 10 นาทีนะคะ ตรวจเช็คข้อสอบอีกหนึ่งครั้ง แล้วนำมาส่งที่คุณครูได้เลยค่ะ
เจ้าหญิงเวียทำไมมาช้าจังเธอจะเอาคะแนนเต็มเลยเหรอ
กินน้ำกัน เฮ้ยคะแนนฉันผ่าน พุทธทำไมคะแนนเธอเป็นแบบนี้ล่ะ
หรอ สงสัยเราได้คะแนนเต็มแน่เลย
ซีเรียลูกไปเช็ดช่อง
อ่ะมาแล้วเหรอ มานั่งค่ะ มัสนีมีอะไรจะบอกครูไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะคุณครู
คืออะไร อธิบายให้ครูฟังได้ไหมคะ รูปนี้ใช่รูปโพยข้อสอบที่ฮุสนีส่งให้เพื่อนทั้งสามคนหรือเปล่าคะ พวกเธอรู้ใช่ไหมคะว่ามันคือการทุจริตการสอบ พวกเธอสามคนมีคะแนนเป็นดอกจัน เพราะมีพฤติกรรมในการโกงข้อสอบ คุณครูจะปรับพวกเธอตกทั้งสามคนเลยนะคะ
สามคนเหรอคะคุณครู แล้วทำไมซินเวียถึงมีคะแนนเหรอคะคุณครู
เพราะว่าคุณครูได้ตรวจสอบข้อสอบของซินเวียแล้วค่ะ พบว่าเขาไม่ได้ใช้โพยในการทำข้อสอบในครั้งนี้ แต่พวกเธอทั้งสามคนเนี่ยได้ข้อสอบคนละชุดกัน แต่คำตอบเหมือนกันทั้งหมด ครั้งนี้ คุณครูจะทำทัณฑ์บนไว้ก่อน แล้วพวกเธอมาสอบแก้กับคุณครูใช้ความสามารถของตัวเอง แต่ครั้งหน้าถ้าพวกเธอยังทำอีก คุณครูจะทำหนังสือเชิญผู้ปกครองมาพบนะคะ ในฐานะที่ทุจริตการสอบ
ค่ะคุณครู
ให้พวกเธอนะคะดูซินเวียเป็นตัวอย่าง แม้ว่าเขาจะได้โพยในการสอบไปเหมือนกัน แต่ซินเวียเลือกที่จะใช้ความสามารถของตัวเองในการสอบ ไม่ใช้ทางลัดในการสอบนะคะ การลอกหรือการโกงข้อสอบนะคะ แม้ว่ามันจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เด็กๆคิดว่าใครๆก็ทำกัน แต่เด็กๆรู้ไหมคะ ว่ามันกำลังจะขโมยโอกาสนะคะ โอกาสในการเรียนรู้ของเด็กๆไปค่ะ คนเราผิดพลาดกันได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องรู้จักแก้ไข และไม่ทำผิดซ้ำเดิมนะคะ หลังจากนี้ขอให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียน ตั้งใจอ่านหนังสือ และใช้ความสามารถของตัวเองในการสอบนะคะ
ค่ะ ขอโทษค่ะคุณครู